สวัสดีครับ มาดูรถอาจารย์ต่ายนะครับ มาเจ้าของรถอ่ะ มาเส้นดิ ไม่เยอะไม่เยอะฝนมาแล้วนะ คุณทำอะไรครับนี่ <laughs> คุณทำอะไรครับ อะไรสายพานไหมเหรอ
สายพานไหมไม่รู้เลย
เราดูข้างหน้าเขามีดูข้างหลังทำไมคุณเราต้องเดินข้างหน้า เต็มสามเหลี่ยมเลย ไหววานให้ คุณคุยพ่อไหมล่ะ คุณคุยพ่อไหม โอ้เขามีสามเหลี่ยมค้ำล่างให้มาตรฐานครับ เขามีที่สีให้ครับมีระบบรองรับ อารมณ์ เป็นคาราเบล เขามาใส่คันนี้สีให้ครับ เป็นเรื่องธรรมชาติครับ แต่ไม่รู้ว่าสายพานเส้นไหนไหมน่าจะเป็น ขี้รีบไหมเนี่ย ขี้รีบเขาสองเส้น ปากช่างตายรถเสียตาย เป็นเรื่องธรรมชาติครับ แต่รถคันนี้มันคันนี้ไม่ค่อยล้นครับไม่ค่อยล้นถ้าสายพานไม่ไหม้ ส่วนมากมันล้นก็จะเป็นสายพานขี้รีบ หรือว่าพัดลม กับเนี่ยไอ้ข้าวดีขึ้นเนี่ย เต็มคาราเบล อะไรกันเนี่ยดูครับ ที่จริงน่ะ ออยเลอร์ต้องเห็นแล้วครับถ้ามันสกปรกนะให้รีบจอดให้รีบสงสัยตะแกรงนะของผมนี่เป็นผงหรือว่าใบร่อนๆเขียวๆนี่ ไม่ได้ครับลูกพี่ก็ต้องจอดเพราะว่า ถ้ามันขึ้นมาอย่างนี้แสดงว่ามันตันครับตะแกรงตัน ร่อนไม่ทันเลย นี่ต้องน่าจะต้องสีเขาใหม่นะเนี่ย เกี่ยวได้เยอะด้วยเนี่ย เกือบเต็มมุมเลย เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวต้องสีให้เขาใหม่ครับ สีร่อนให้เขาใหม่ ไม่เป็นไรครับ แค่นี้ จริงโกยๆตรงนี้ลงมาสักก็สี น่าจะไม่เยอะ ไม่งั้นก็เทแล้วก็ยกสูงครับ ยกโรย เสียตายจัดให้ครับ เสียตาย ผมต้องรอสีให้ครับ ดูครับ ไม่มีปัญหาครับ เดี๋ยวสีให้ใหม่ครับ สีก็ร่อนขึ้นใหม่ครับ ดีนะมีสองคันเนี่ย นู่นมาฮอนพัดสอนมาแล้ว จบจ็อบคำนี้ เพราะว่าลานปิดหลายลานเลย ฝนตกวันเดียวข้าวโพดออกไม่ทัน ต้องปิด ปิดรับซื้อแล้วก็มีที่เกี่ยวแต่ว่าไม่มีที่ขายครับ ก็วันนี้ก็พอได้ค่ากับข้าวนิดๆหน่อยๆครับ แต่ข้าวโพดดีมากครับที่นี่ ไร่หนึ่งมีแต่ตัน 5 ขึ้นเลยครับ